ทีมขายเนี่ยออกไปพบลูกค้าทุกวันเลย เก็บ requirement มาเต็มไปหมดนะครับ แต่ว่าพอสุดท้ายเวลาผ่านไปนะครับ ลูกค้าหายไปเฉยๆเลยครับ กลายเป็น lost deal นะครับ พอเราถามทีมขายว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ ก็ได้คำตอบว่าเศรษฐกิจมันแย่ครับพี่ครับ หรือว่าลูกค้าเขาตัดงบครับ แต่ว่าเราจะแน่ใจได้ยังไงครับว่าเหตุผลเหล่านี้เนี่ยเป็นเรื่องจริง และทำให้เราไปแก้ปัญหาผิดจุดตลอดเวลา จริงๆ แล้วทุกๆ ธุรกิจนะครับที่ต้องการการจัดการการขายให้เป็นระบบนะครับ แล้วก็วัดผลได้ไม่ทำให้ลูกค้าตกหล่น ทุกคนตรงนี้เนี่ยเหมาะที่จะต้องใช้ CRM ทั้งนั้นเลยครับ แล้ว CRM คืออะไรกันครับ
Capitalism: Better business for good life.
Lost in Transformation ฟังไว้ไม่ lost สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Lost in Transformation นะครับ กับผมโจ๊ก-ธิติ คุณาจิตพิมล จาก ASAP Project ที่ปรึกษาด้าน Digital Transformation Strategy และ Software และนี่คือรายการที่จะพาคุณไปสำรวจปัญหา อุปสรรค และก็ทางออกในโลกของ Digital Transformation จะได้ไม่ get lost ครับ คงไม่มีใครปฏิเสธได้นะครับว่างานขายเนี่ยคือส่วนหนึ่งที่สำคัญที่สุดเลยในการทำธุรกิจ เพราะว่าคือหัวใจในการสร้างรายได้ แต่ว่าแน่นอนว่าธุรกิจแต่ละแบบเนี่ยก็มีลักษณะหรือว่าธรรมชาติในการขายที่แตกต่างกันออกไปนะครับ วันนี้เราอยากชวนทุกคนนะครับมาพูดถึงธุรกิจที่มี Sales Pipeline นะครับหรือว่าระยะเวลาในการขายที่ยาวสักหน่อยนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นธุรกิจ B2B นะครับ เช่น การขายเครื่องจักรเครื่องมือแพทย์อะไหล่ยนต์นะครับหรือว่าเป็นการขาย professional service นะครับอย่างเช่นงานเอเจนซี่งาน consult นะครับหรือว่าทนายความ หรือว่าจะเป็นธุรกิจ บี ทู ซี นะครับที่มีสินค้ามูลค่าสูงนะครับต้องใช้เวลาในการพิจารณาตัดสินใจนานสักหน่อยนะครับอย่างเช่น การขายอสังหาริมทรัพย์ รถยนต์นะครับหรือแม้กระทั่งประกันภัย จากประสบการณ์ของเรานะครับในฐานะที่ปรึกษาเนี่ยเรามักจะพบปัญหาคลาสสิกของธุรกิจลักษณะนี้ร่วมกันอยู่บ่อยๆนะครับเช่น ทีมขายเนี่ยออกไปพบลูกค้าทุกวันเลยนะครับเก็บ requirement มาเต็มไปหมดนะครับแต่ว่าพอสุดท้ายเวลาผ่านไปนะครับลูกค้าหายไปเฉยๆเลยครับกลายเป็น lost deal นะครับพอเราถามทีมขายว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับก็ได้คำตอบว่าเศรษฐกิจมันแย่ครับพี่ครับหรือว่าลูกค้าเขาตัดงบครับก็เลยปิดดีลไม่ได้นะครับแต่ว่าเราจะแน่ใจได้ยังไงครับว่าเหตุผลเหล่านี้เนี่ยเป็นเรื่องจริง ดังนั้นนะครับปัญหาที่แท้จริงครับก็คือว่าเราเนี่ยไม่มี visibility นะครับหรือว่าข้อมูลที่เราสามารถที่จะ track จะติดตามได้นะครับซึ่งการขาด สอง อย่างนี้นะครับทำให้ manager เนี่ยมองไม่ออกเลยว่าเรากำลังเจอ pain point อะไรจริง ๆ อยู่กันแน่นะครับและถ้าเกิดว่าเราไม่รู้ root cause หรือว่ารากของปัญหาตรงนี้นะครับเราก็จะเริ่มเดานะครับเริ่มใช้ความรู้สึกของเราเนี่ยและทำให้เราไปแก้ปัญหาผิดจุดตลอดเวลา แค่ฟังตามก็เริ่มปวดหัวแล้วใช่ไหมครับ แต่ว่านี่เนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นนะครับของเครื่องมืออย่าง CRM ที่จะเข้ามามีบทบาทช่วยเราในการขายครับ และสำหรับท่านใดนะครับที่อาจจะยังไม่ค่อยคุ้นเคยกับวงการ Software นะครับผมอาจจะขอขยายความนิดนึงนะครับ CRM เนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องของ principle หรือว่าเป็นหลักการนะครับเกิดขึ้นมาก่อนนะครับที่จะทำให้เรากับลูกค้าเนี่ยรู้ใจกันมากขึ้น สนิทกันมากขึ้น แล้วก็นำมาสู่ยอดขายที่ดีขึ้น รักษาลูกค้าได้นานขึ้นนะครับแต่ว่าก็มีผู้พัฒนา Software นะครับที่นำหลักการ CRM เนี่ยขึ้นมาสร้างเพื่อที่จะช่วย automate กระบวนการเหล่านี้เนี่ยให้เป็นอัตโนมัติมากขึ้นนะครับแล้วก็กลายไปเป็นประเภทหนึ่งของ Software ที่เราเรียกว่า CRM จนถึงทุกวันนี้นะครับ CRM นะครับย่อมาจาก Customer Relationship Management นะครับซึ่งใช้ในการบริหารจัดการความสัมพันธ์ระหว่างเราและก็ลูกค้าของเรานะครับแต่ว่า CRM เองเนี่ยก็มีหลายประเภทย่อยๆนะครับเช่น CRM for บี ทู ซี นะครับที่เน้นการเก็บข้อมูลลูกค้า แล้วก็กระตุ้นให้ลูกค้าเนี่ยกลับมาซื้อสินค้าเราใหม่เป็นหลักนะครับแต่ว่าเพื่อที่จะตอบปัญหาที่เราชวนคุยกันมาตั้งแต่ข้างต้นนะครับใน อี พี นี้เนี่ยเราอยากจะเน้นไปที่ CRM for B ทู บี นะครับหรือว่ามีอีกชื่อหนึ่งว่า Sales CRM นะครับ Sales CRM นะครับเกิดขึ้นมาเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการขายการติดตาม แล้วก็แก้ปัญหาต่างๆนะครับเช่น ปัญหาการติดตามสถานะทางการขาย การไม่รู้ว่าสถานะของลูกค้าแต่ละรายเป็นอย่างไรนะครับตั้งแต่เริ่มติดต่อเข้ามาไปจนถึงการปิดการขาย และในทางกลับกันนะครับเรามีลูกค้าที่ใกล้จะปิดดีลได้มากน้อยแค่ไหน เช่นถ้าคุณพูดถึงธุรกิจรถยนต์นะครับคุณอาจจะอยากทราบว่าลูกค้ารายนี้เนี่ยเพิ่งทักเข้ามาหรือว่าได้โบรชัวร์ไปแล้วนะครับใครเข้ามาทดลองขับรถแล้วบ้างนะครับใครเปิดใบจองหรือว่าใครรับมอบรถไปแล้วบ้าง หรือถ้าเกิดคุณทำธุรกิจเคมีภัณฑ์นะครับคุณอาจจะต้องมีตัวอย่างสารนะครับที่นำไปให้ลูกค้าทดลองใช้ก่อนที่จะตัดสินใจสั่งซื้อนะครับแล้วลูกค้าแต่ละรายนะครับขอตัวอย่างไปแล้วกี่ครั้งนะครับขอตัวอย่างสารอะไรไปบ้างเป็นมูลค่าเท่าไหร่นะครับรับตัวอย่างคืนมาหรือยังมีการสั่งซื้อหรือยังนะครับคุณจะได้ทราบว่าโอ้ลูกค้ารายนี้เราให้ตัวอย่างไปเยอะมากเลยแต่เขายังไม่ซื้อสารเราสักทีเราน่าจะต้องแบบคิดใหม่ทำใหม่แล้วละครับ หรือปัญหาถัดไปครับพนักงานขายแต่ละคนนะครับมี performance เป็นยังไงบ้างเช่นคุณสมชายนะครับอาจจะดูแลลูกค้าอยู่กี่คนนะครับปิดการขายได้แล้วกี่ดีลแล้วคุณสมหญิงล่ะเป็นยังไงบ้างนะครับนอกจากนี้ครับเรายังอยากทราบอีกว่าคุณสมหญิงเนี่ยวางแผนที่จะมี next action กับลูกค้าแต่ละคนอย่างไรนะครับหัวหน้างานก็จะสามารถช่วยให้คำแนะนำที่เหมาะสมได้ครับ ถัดมาครับการเก็บข้อมูลสำคัญของลูกค้า พนักงานขายลาป่วยนะครับก็ไม่มีใครรู้รายละเอียดเกี่ยวกับดีลนั้นๆแล้วนะครับแถมถ้าพนักงานท่านนั้นนะครับเก็บข้อมูลแยกกันแบบส่วนตัวนะครับตัวใครตัวมันยิ่งแล้วใหญ่เลยนะครับแล้วจะดีกว่าไหมถ้าเราเนี่ยสามารถเก็บข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับลูกค้าแต่ละรายนะครับไว้ได้ในที่เดียวกันนะครับถ้าพนักงานคนไหนหายไปลาป่วยนะครับอีกคนก็สามารถที่จะสานต่องานได้ในวันที่สำคัญ เก็บ Insight นะครับหรือว่า requirement ของลูกค้าเพื่อใช้ในการวิเคราะห์ แล้วก็มอบข้อเสนอที่ตรงใจได้ในอนาคต ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลการติดต่อ หรือว่าข้อมูลความสนใจ เช่น กรณีธุรกิจขายบ้านนะครับ เราก็อาจจะอยากทราบว่าลูกค้าคนไหนสนใจบ้านเดี่ยว หรือว่าสนใจทาวน์เฮาส์นะครับ บ้านเนี่ยต้องมีกี่ห้องนอนนะครับ เน้นเนื้อที่กว้างไหมนะครับ เพื่อที่ว่าเมื่อเรามี Product หรือว่า Service ที่ใกล้เคียงนะครับ หรือแม้กระทั่งโปรโมชั่นที่น่าจะตรงกับความสนใจของลูกค้าเราเนี่ย ก็จะได้สามารถนำเสนอให้ได้ สินค้าและบริการบางอย่างนะครับ อาจจะมีผู้ติดต่อหลายคนมาจากครอบครัว หรือว่ามาจากบริษัทเดียวกันนะครับ และเพื่อให้เราเนี่ยทราบว่าพวกเขาเป็นผู้ซื้อรายเดียวกัน CRM เนี่ยก็จะโยงความสัมพันธ์ของพวกเขาไว้ด้วยกันได้นะครับ เพราะว่าเราเองเนี่ยก็เคยเจอเคสที่ลูกค้าเนี่ยมาจ๊ะเอ๋กันในภายหลังนะครับ ว่าอ้าวจริงๆแล้วเซลล์สองคนดูแลเคสเดียวกันมาโดยตลอด เพียงแต่ว่าคนนึงเป็นคุณพ่อคนนึงเป็นคุณลูกช่วยกันดูบ้านนะครับ กว่าจะรู้เนี่ย ก็สายเสียแล้วนะครับ แล้วคุณอาจจะต้องไปเจอปัญหาเรื่องการแบ่งค่าคอมมิชชั่นกันอีกด้วย ปัญหาข้อถัดมาครับคือเรื่องของการสื่อสารตามกลยุทธ์ที่วางไว้ CRM ส่วนใหญ่นะครับสามารถทำกระบวนการ lead nurturing หรือว่าการเลี้ยงดูผู้ที่สนใจนะครับ การประคบประหงมเขาคอยหยอดคำหวานนะครับ คอยส่งโปรโมชั่นนำเสนอข้อมูลที่สำคัญให้เพื่อจะ convince ให้เขามาซื้อกับเรานะครับ เป็นลูกค้ากับเรานะครับ เช่น ถ้าเราพบว่าลูกค้าคนนี้เนี่ยสนใจรถสปอร์ตสไตล์นี้นะครับ แต่ว่ายังไม่ตัดสินใจซื้อเนี่ยเราก็สามารถที่จะตั้งค่านะครับเพื่อให้ระบบเนี่ยช่วยทยอยส่งข้อมูลเกี่ยวกับรถรุ่นนั้นๆ รุ่นที่เกี่ยวข้องที่เขาน่าจะสนใจนะครับหรือว่าจะเป็นข่าวสารโปรโมชั่นที่ลูกค้าน่าจะสนใจให้เขาได้แบบอัตโนมัติเลยนะครับแบบตั้งทุกสัปดาห์ทุกวันทุกเดือนได้หมดเลยนะครับซึ่งทั้งหมดนี้นะครับก็อาจจะมีเนื้อหาคนละเรื่องนะครับกับลูกค้าที่สนใจรถยนต์แบบ เอส ยู วี ก็ได้ครับ และปัญหาอีกข้อหนึ่งครับข้อนี้สำคัญมากๆทุกคนพูดถึงตลอดนะครับก็คือการวิเคราะห์ข้อมูลแล้วก็หา Insight เมื่อเราบริหารจัดการทุกๆขั้นตอนในการขายนะครับบน CRM ได้แล้วเนี่ยเราก็จะเริ่มมี Data เก็บไว้นะครับเพื่อที่จะเอามาใช้ในการวิเคราะห์นะครับแล้วก็หา Insight ที่เป็นประโยชน์ต่อธุรกิจของเราได้นะครับยกตัวอย่างเช่น ลูกค้ามาจากช่องทางไหนนะครับแคมเปญไหนมี conversion rate หรือว่าสามารถปิดการขายได้มากที่สุดนะครับ ลูกค้าแต่ละกลุ่มนะครับใช้เวลานานแค่ไหนในการตัดสินใจเพื่อจะเลือกซื้อสินค้าและก็บริการของเรานะครับและเกิดขึ้นหลังจากกิจกรรมใดนะครับเช่นถ้าไม่ได้มีการได้รับสินค้าทดลองเขาไม่เคยซื้อของเราเลยนะครับหรือถ้าเกิดไม่เคยมีการ follow up ครบสามครั้งก็ไม่เคยซื้อของเราเลยนะครับเมื่อเรารู้แบบนี้นะครับเราจะทำยังไงครับเราก็จะบอกว่านโยบายของเซลล์เราต้องทำการ follow up ให้ถึงสามครั้งนะครับก่อนที่จะปล่อยเข้าไปนะครับหรือว่าต้องมีการแน่ใจว่าเราได้มอบสินค้าทดลองให้เขาแล้ว แล้วใครที่เหมาะกับ CRM นะครับ จริงๆแล้วทุกๆธุรกิจนะครับที่ต้องการการจัดการการขายให้เป็นระบบนะครับแล้วก็วัดผลได้ไม่ทำให้ลูกค้าตกหล่นทุกคนตรงนี้เนี่ยเหมาะที่จะต้องใช้ CRM ทั้งนั้นเลยครับนะครับแล้วก็โดยเฉพาะธุรกิจที่มี Sales Pipeline นะครับหรือว่า Sales Funnel ที่ค่อนข้างยาวนะครับใช้เวลาการจีบลูกค้านานๆเนี่ยนะครับ แล้วยิ่งถ้าคุณนะครับมีพนักงานขายหลายท่านนะครับมีลูกค้าหลายราย เราจะจัดการรายละเอียดทั้งหมดแบบไม่ตกหล่นเนี่ยเป็นไปได้ยากมากๆนะครับยังไงคุณก็ควรจะต้องมองหา CRM เช่นกัน เราอุตส่าห์ลงทุนนะครับไปกับงบประมาณการโฆษณามากมายนะครับ ดังนั้น lead ทุกๆ รายที่เกิดขึ้นนะครับล้วนแต่มีค่าทั้งหมดนะครับ ดังนั้นดีลที่ปิดการขายไม่ได้เนี่ยอันเนื่องมาจากเหตุผลที่เป็นความผิดพลาดในการจัดการนะครับ ถือว่าเป็นต้นทุนที่คุณไม่ควรจะเสียไปเลยครับ และเพื่อให้ทุกท่านเห็นภาพได้ชัดเจนขึ้นนะครับ เรามี case study มาฝากนะครับ อ่ะมาดูเคสแรกกันดีกว่านะครับ เป็นเคสของบริษัท Software นะครับ ชื่อว่า MicroCAD ลองนึกภาพบริษัท Software ที่ขายแบบ B2B นะครับ ชื่อ MicroCAD เนี่ยอ่ะเป็น Software ที่ใช้ในการเขียนแบบอ่ะสถาปนิกอาจจะพอรู้จักกันนะครับ ที่ลูกค้าเนี่ย ต้องมีการได้ลอง demo นะครับ หรือว่าผ่านการสาธิตการใช้งานก่อนที่จะตัดสินใจเลือกซื้อนะครับ ซึ่งก็แน่นอนครับว่า pipeline แล้วก็ lead ของพวกเขาเนี่ย จัดการไม่ได้ง่ายๆเลยนะครับที่จะติดตาม ก่อนที่จะใช้ CRM นะครับทีมขายของทาง MicroCAD เนี่ยก็พบปัญหาหลายอย่างครับ ไม่ว่าจะเป็นลูกค้านะครับข้อมูลกระจัดกระจายนะครับ ไม่สามารถติดตาม lead แล้วก็ดีลได้อย่างครบถ้วน แต่ทุกอย่างก็เปลี่ยนไปนะครับเมื่อมีการเอาตัว CRM เข้ามาใช้นะครับทำให้ข้อมูลทั้งหมดเนี่ยเริ่มมารวมศูนย์อยู่ในระบบเดียวนะครับ แล้วก็ทีมขายเนี่ยสามารถติดตามดีลติดตาม lead นะครับแล้วก็ Demo Request ได้ทันเวลานะครับ Workflow ของทีมขายก็เริ่มจะราบรื่นขึ้นมี visibility ที่ดีขึ้นนะครับ ซึ่งผลลัพธ์ที่พวกเขาได้นะครับ เขาพบว่า อาร์ โอ ไอ ของบริษัทเนี่ยเพิ่มขึ้นสูงถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ productivity ของทีมขายเนี่ยเพิ่มขึ้นถึง สอง เท่าเลยทีเดียว นั่นหมายความว่าทีมขายเนี่ยสามารถที่จะโฟกัสกับลูกค้าได้มากขึ้น ไม่ต้องเสียเวลาในการจัดการข้อมูลที่แบบกระจายมั่วๆอยู่ทุกที่นะครับ เคสถัดมาครับ เคสที่ สอง มาลองดูแบรนด์ร้านกาแฟชื่อดังจากออสเตรเลียกันบ้างนะครับ อย่าง Coffee Club นะครับ ก่อนหน้านี้ครับ The Coffee Club เนี่ยจัดการผู้สนใจแฟรนไชส์นะครับด้วยวิธีการ manual process ทั้งหมดนะครับ ทุกอย่างแบบ จัดการ manual เลยไม่มี Software อะไรช่วยจัดการเลยนะครับ พวกเขาขาด dashboard แล้วก็ report ที่สำคัญต่อการตัดสินใจนะครับ จน lead ที่สนใจแฟรนไชส์ของเขาเนี่ยหลุดลอยหายไปกลางทางนะครับ แต่พอเขาใช้ CRM เข้ามาช่วยจัดการนะครับ สิ่งที่ได้คือเขาสามารถทำงานเนี่ยได้รวดเร็วขึ้นประมาณ สามถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ เพราะว่าข้อมูลไม่ตกหล่นไปไหนละนะครับ แล้ว engagement จากคนที่สนใจแฟรนไชส์เนี่ยก็สูงขึ้นอีก หกสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วที่สำคัญเนี่ยช่วยลด workload ของแอดมินที่ต้องมาจัดการแฟรนไชส์ซีเหล่านี้นะครับไปได้ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เลยครับ จะเห็นได้ว่าการที่เรามี CRM เข้ามาใช้งานนะครับไม่ใช่แค่การเก็บข้อมูล แต่ว่าคือการที่ทำให้ทีมขายเนี่ยสามารถทำงานอย่างเป็นระบบนะครับแล้วก็มี traceability ติดตามผลได้นะครับมี Data ที่เอาไปต่อยอดได้จริงๆ ฟังมาถึงตรงนี้กันแล้วนะครับถ้าคุณอยากจะเริ่มลุยแล้วเนี่ยเรามีทิปดีๆมาฝากกันครับ หนึ่งนะครับเราควรจะต้องตอบคำถามให้ได้ก่อนว่าเราต้องการ CRM ไปทำอะไรไปเพื่ออะไรนะครับโดยเริ่มจากการสำรวจปัญหานะครับแล้วก็ pain point ให้ชัดเจน สองครับนี่คือ challenge ที่คุณอาจจะต้องเจอระหว่างทางครับเช่น resistance หรือว่าแรงต้านจากทีมขายนะครับที่ไม่อยากเปลี่ยนแปลงวิธีการทำงานไปจากเดิมนะครับจริงๆต้องบอกว่าประเด็นนี้นะครับเป็นประเด็นที่คลาสสิกมากๆนะครับแต่เราแก้ได้โดยการที่เราควรจะต้องชี้ให้ทีมงานเห็นประโยชน์ในการเปลี่ยนแปลงนะครับว่าชีวิตเขาเนี่ยจะดีขึ้นยังไงอ่าเขาอาจจะใช้เวลาน้อยลงนะครับไม่ต้องทำ report สุดสัปดาห์แล้วนะฮะ แต่ก็ต้องระวังไว้เหมือนกันนะครับเพราะว่าบางท่านที่อาจจะไม่อยากเปลี่ยนแปลงเนี่ยเพราะว่าเขาอาจจะกลัวการถูกตรวจสอบอันนี้เราก็ต้องเฝ้าระวังกันต่อไป ข้อถัดมาครับคือเรื่องของ data readiness นะครับหรือความพร้อมของข้อมูลของเรานะครับเป็นหนึ่งในอุปสรรคเลยที่หลายๆคนมองข้ามนะครับก่อนที่เราจะขึ้นระบบอะไรได้นะครับเราก็จะได้ report ได้ Sales Insight ต่างๆมาเนี่ยเราก็ต้องมีอะไรครับเราต้องมีข้อมูลลูกค้าเก่าอยู่ใช่ไหมครับแล้วการนำข้อมูลลูกค้าเก่าเข้าสู่ระบบใหม่เนี่ยเราก็ต้องไปตรวจดูความเรียบร้อยนะครับตัวสะกดเป็นยังไงนะครับที่อยู่ต่างๆเป็นยังไงเพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยตอนเราทำบน Excel นะครับเราอาจจะมีการพิมพ์กันไม่ตรงกันบ้างนะครับยกตัวอย่างเช่นกรุงเทพมหานครกรุงเทพมีปยาน้อยบ้างไม่มีบ้างนะครับหรือว่ากทมจุดไม่จุดเป็นต้นนะครับทั้งหมดนี้มันคือเรื่องเดียวกันมันคือความหมายเดียวกันนะครับแต่ถ้าเกิดเราเอาเข้าระบบไปทั้งอย่างนั้นเนี่ย ระบบก็จะมองว่ามันเป็นคนละตัวกันนะครับอันนี้เราก็ต้องระวังเหมือนกัน ถัดมาครับคือเรื่องของ integration กับระบบอื่นๆหรือว่าการเชื่อมต่อเข้ากับ Software ตัวอื่นนะครับ หลายๆท่านเนี่ยอาจจะมี Software อื่นๆอยู่แล้วในองค์กรนะครับอาจจะเป็น อี อาร์ พี เป็น Software บัญชีเป็นต้นนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราตั้งใจนะครับว่าอยากจะเอา Software เหล่านี้เนี่ยมาทำงานให้มันทำงานได้ร่วมกันนะครับก็อย่าลืมพิจารณากับผู้ให้บริการแพลตฟอร์มต่างๆด้วยว่ามันต้องสามารถเชื่อมต่อกันได้นะไม่ใช่ว่าไม่มีนโยบายที่จะเชื่อมต่อจบเลยนะครับ เอาละครับเมื่อครู่เราเข้าใจตัว challenge ที่เราอาจจะเจอกันไปแล้วนะครับทีนี้เราต้องโฟกัสอะไรบ้างนะครับข้อแรกเลยคือ Sales Pipeline นะครับ กระบวนการขายของเราเนี่ยเราสามารถแบ่งสถานะการติดตามเป็นยังไงได้บ้างนะครับตั้งแต่เริ่มจนถึงปิดการขายต้องโฟกัสนะครับข้อที่สองครับ Visualization กับ Report Report จากระบบที่เราต้องการจะเห็นนะครับเราต้องการเห็นอะไรนะครับเห็นในรูปแบบไหนเป็นกราฟแบบไหนเป็นกราฟเส้นกราฟแท่งกราฟ pie chart นะครับเรามีคำถามอะไรที่เราอยากจะรู้บ้างเราต้อง list ออกมาครับเพื่อที่จะได้ไปโฟกัสในข้อถัดไปก็คือเรื่องของ Data นะครับข้อที่สาม ข้อมูลอะไรบ้างนะครับ Data อะไรบ้างที่เราต้องการจะทราบจากลูกค้าแล้วเราจะได้ข้อมูลนั้นมาอย่างไงนะครับเราจะชวนลูกค้าคุยด้วยวิธีไหน อ่า และข้อสุดท้ายครับข้อที่สี่นะครับเรื่องของ user adoption การใช้งานทั้งในเชิงการใช้เครื่องมือนะครับแล้วก็นโยบายที่กำหนดควบคู่กันไปนะครับสามารถเอื้อให้คนทำงานทำงานได้ดีขึ้นได้ง่ายขึ้นจริงหรือเปล่านะครับเพราะถ้าเกิดว่าใมันทำงานได้ยากขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้วยเครื่องมือหรือด้วยนโยบายเนี่ยสุดท้ายก็อาจจะไม่มีคนยอมใช้ก็ได้ สุดท้ายนะครับ ถ้าเราสามารถผ่านด่านเหล่านี้ไปได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ challenge หรือว่า key focus เนี่ยคุณจะได้ insight ที่คุ้มค่ามาก ๆ เลยครับ สุดท้ายนี้ครับ ถ้าคุณกำลังเดินอยู่บนเส้นทางของ digital transformation นะครับ หรือว่าอยากจะเข้าใจแนวคิดวิธีคิดของหลาย ๆ องค์กรนะครับ เพื่อที่จะนำไปสู่ความสำเร็จในการเปลี่ยนแปลง อย่าลืมติดตามรายการ Lost in Transformation นะครับ ได้ทุกวันจันทร์สัปดาห์เว้นสัปดาห์ที่ทุกช่องทางของ Capital และ ASAP Project แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้าครับ